ตีเลยมันไป เออ เอ้าโดนโดนน้องแดกไม้แรกโดนเลยค่อยๆลุกค่อยๆโอ้โหใหญ่ด้วยปลาช่อน ค่อยๆ กัดแล้ว ตัวแล้วครับนะ กัดแล้วมันคุดเลยเด้ มาน้องแดกสองแต้มแล้วนะครับ เราจะไม่ยอมโดนลูกเชือดเด็ดขาด ครับก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนนานานักตกปลานะก็เจอกันหนึ่งทริปนะซานเมสซิ่งนะครับผมเออวันนี้พามา น้องแนกมา ตกปลาเล่นนะก็เป็นปลาบ่อนะครับเป็นปลาบ่อเล็กๆเนี่ยนะของอ่าลุงนะ รู้จักนะครับผมก็ขอเข้ามาตกนะ ก็เขาปล่อยปลาสวายปลานิลเอาไว้นะเยอะเลยนะ แต่ก็มันมีปลาช่อนปลาปนอยู่ด้วยนะครับผม
Okay.
โอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันนะวันนี้พาลูกชายมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา ไม่ก็ดีสิลูก อุปกรณ์นะผมของน้าสารก็เป็นชุดเดิมนะ Daiwa Alpha เอส วี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคัน Blazon ห้าสิบสองนะสาย พี หนึ่งนะผมสายหน้ายี่สิบนะ ทังสเตน สองจุดเจ็ด กรัมนะครับผมใส่ลูกปัดไม่ได้ล็อกนะสายหน้ายี่สิบนะ เหยื่อเป็น Big S จากคลิปที่แล้วเลยนะครับสามนิ้วนะเย็นละ ตัวเบ็ดหนึ่งโอนะ ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมเด็กมา ของน้องเด็กนะให้กอกระดีนะก็เป็นกระดีเปคูจาก Big S เหมือนกันนะครับผม สิบสองจุดห้า กรัมนะ อุปกรณ์รอกเป็น Daiwa Flame นะเบอร์ สองพันห้าร้อย รอบหกนะครับผมคันไบสัน เอส สาม นะ หกขีดสิบสอง หกฟุตหกนะครับ กระดีกับปลายางเนี่ยเจ้าของเดียวกันนะท่านผู้ชม มันไปไหนแล้วแดกเมื่อกี้ นู่นตีเลยมันไป ก็มีคอกปลาช่อนอยู่นะครับเนี่ย ปลาช่อนอย่าเข้าไปใกล้ลูกอย่าเข้าไปใกล้มันอยู่ใกล้เราเนี่ยตีตีผ่านมันเนี่ย นี่ ปลาช่อนบ่อนั้นจะเยอะแล้วนะลุงวุฒิ ปลาช่อนบ่อนั้นจะเยอะแล้วนะ ปลาช่อนน่ะ บ่อนั้นน่ะจะเยอะแล้วนะ เออเอ้าโดนโดนน้องแดกไม้แรกโดนเลยค่อยๆลุกค่อยๆ โอ้โหใหญ่ด้วยปลาช่อน ค่อยๆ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆยกลุกหนึ่งสองอึ๊บโอ้ย
ยกเลยนะ โอ้ตัวยังใหญ่
ลุง โอ้กำลังคุยเลยครับน้องเอ็กน้องแดกโดนเลยนะเปิดน้าลอกมาลูก
ตัวยัง ฮะ
ก็เป็นนี่ครับ
ตัวแรกเลย
อ่ากระดี่เปคู สิบสองจุดห้า กรัมนะ เต็มเต็มเลยนะโอ้โหแต่มันผอมนะท่านผู้ชมนะ เอ้า
ใหญ่เท่าตัวแรกเลย
ถือโชว์หน่อยเร็ว ยอดนะครับผมน้องเด็กเบ็ดซิ่งนะให้สวยเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อถ่ายรูปครับ มาไม้แรกน้องเด็กเปิดซิงไปแล้วนะครับ มันคอกปลาช่อนนะ เขาก็อยากให้เอาขึ้นนะไม่ไม่เราไม่ปล่อยลงไปหรอกนะเพราะว่ามันกินมันกินลูกปลาเขานะ กะแล้วมันต้องกัดไม้แรกนะครับ กำลังคุยกับลุงเพลินๆเลยนะ
ไม่กัดนัก ไปเถอะ
น้ำตื้นนิดเดียวนะครับ
ไปเถอะมาอยู่มาตรงนี้ไม่กัดนัก มันจะเล่นด้วยใช่ตัวขาวๆเกาะเอวเลย
เนี่ยที่ขึ้นในปลาสวายทั้งนั้นนะ ปลาสวายไซส์รุ่นๆเนี่ยนะครับ ชนไปทีนึงอะ มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะเด็ก แต่มันคงไม่กัดแล้วแหละ เมื่อกี้ตัวพ่อมันอะ
ตาตรงนี้มันมีตอมะพร้าวเด้อ ตอมะพร้าวอยู่โน่นกลางก้อนอยู่ กลาง
คุณ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มัน
ดีใจครับ
เรียบเรียบร้อยไปแล้วครับติดต่อนะ <laughs> ลองกอไปยางอ่ะตัวส้มๆอ่ะ เออนั่นแหละ ทิ้งแล้วก็กอช้าๆถึงพื้นนะลูก จริงๆช่อนในบ่อนี้จะเยอะนะครับ แต่มันก็คงจะหลบพวกปลาสวายนี่แหละนะ ตัวนี้ก็ปลานิลตัวโตหมดแล้วนะ คือปลานิลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชิงมาปล่อยมาเลี้ยงหรอกนะครับเขาปล่อยตามธรรมชาตินะ คือข้างๆเนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับนะที่มองทะลุไปเนี่ย เวลาน้ำท่วมเนี่ยมันมันลงมาช่องนี้นะปลานิลก็หลุดมามาอยู่ในบ่อนะครับเต็มบ่อเลยนะทีนี้ เออ กัดแล้ว ช่อนนะครับ โอ้ยกัดขายวะ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กกว่าของน้องเด็กนะ ลองเปลี่ยนกับน้องแดกครับลองอยากลองตีผิวน้ำดูบ้างนะ น้องแดกไปเดินเท็กซัสนะใช้กบเตะแก้ขันนะ เหยื่อในตำนานชอบมากนะสันเหยื่อผิวน้ำเนี่ย กบเตะกับกบสายเนี่ยนะโคตรชอบเลยนะ เสียงกัดดังบกเลยเมื่อกี้ เท็กซัสไม่ได้ครับต้องผิวน้ำละ
แท็กซี่ลงสายไฟเลยครับยิงเดี่ยวขึ้นมาหาตัวดำมัน
<laughs> อืมต้องมีขึ้นกับผิวน้ำสักตัวแล้วนะ ฮะ โดนปลาหรืออะไร เดินกลับไปย้อนกลับไป
มันดูดเลยนะ มันดูดเบ็ดชึบเลยอะ
<laughs>
Okay.
โดนครับท่านผู้ชมนึกว่าไม่ได้เปิดกล้องแล้วกดปิดไป <laughs> ท่านปอกนะตัวนี้กัดเท็กซัสนะครับ เคแต้มที่สองของเรานะ ตัวนิดเดียวนะ ปลาช่อนมันวิ่งหลบสวายนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปครับ นู่นน้องแม็กโดนทางนู้นอีกตัวแล้วครับนะ กัดแล้วมันคุดเลยเด้ ใช่ไหม มาน้องแม็กสองแต้มแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นกระดีไก่ชนนะเพราะว่าเออ
เฮ้ยพ่อกิน พ่อพ่อได้อีกตัวนึงเหรอ
เปคูติดต่อไปแล้วนะเหลือตัวสุดท้ายด้วย อืมตัวเล็กจัดเลยตัวนี้โดนสามเงี้ยงเลยเด็ก
เหลืออีกหนึ่งตัว ตัวนี้เอง
เออ มันโดนสามเงี้ยงเลยอะ
เหลืออีกหนึ่งตัวพ่อ โอ้ยอยู่มามันก็ดึงแอด
โอ้
มา
สามเลยไง
ได้มาสองตัวครับของน้องเด็กตัวของผมตัว
ฮะ
<laughs> ไหนถังอะ
เนี่ย <laughs> มันเดี๋ยวมันขึ้นไปหมดหลัง
ปลาช่อนอะมันเยอะแต่ว่ามันมันวิ่งหลบสวายลง
เนี่ย
อืมมันวิ่งหลบสวายอยู่เนี่ยเราไม่ค่อยเจอมาตัวมัน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นไปหมดฝนตก
ต้องตามตีเสมอแดกให้ได้นะ <laughs> เราจะไม่ยอมโดนลูกเชือดเด็ดขาด แดก เนี่ยตีล้อตะลิ่งเงี้ยลูก ตีล้อข้างตะลิ่งอ่ะ
อ๋อเหยื่ออะไรนะ
ตีล้อข้างตะลิง ระวังติดข้างหลัง
หลังจะลื้อให้ทางนู้นน่ะ
ครับ
ก่อนก่อนที่น้ำจะบกมันจะปืน
โอเคมาดูปลากันนะครับผมก็เก็บไปสามแต้มนะ
เออไปที่ไหน
นี่ผมไม่เอา น้องเด็กสองแต้มนะตัวสวย
โอ้ยเขาให้มาลงสี่ก้อนอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เอาอยากตกเฉยๆ
ต้องคนหาปลา
คนหาปลา
แกก็ทั่วห้องแถว
โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
วันนั้นจะให้เราหมด
กลับแล้วนะครับลุงป้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับครับ กินน้ำไหม
กินแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะพอให้น้องแดกได้หายเซียนนะหลังจากที่แบบนั่งเฝ้าพ่อทำงานทั้งวันนะครับผมก็
สารต่อยวันนี้กินสาร
พอได้มันนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ